สวัสดีครับ วันนี้นะเรามาดู gadget ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ กันนะฮะ ปีนี้ ปีนี้นะครับก็เป็นปีใหม่นะฮะ เราก็เลยมี gadget ประจำปีใหม่กันนะฮะ อย่างแรกนะที่อยู่ข้างเราเลยใหญ่มากนะครับ ก็คือเป็นเครื่อง ดูดฝุ่นและ ของ Xiaomi ที่ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ใช่แค่ดูดฝุ่นธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน อ่ะก่อนแกะเดี๋ยวให้ดู gadget วันนี้ก่อนนะฮะมีอะไรบ้างนะ หนึ่งนะครับที่ชาร์จ three in one นะครับสองนะครับเครื่องเป่าลมดูดฝุ่นขนาดเล็กนะฮะ ซึ่งมันเล็กแต่แรงมากนะฮะ power bank ที่วัดขนาดการกินไฟได้นะฮะ แล้วก็ สายชาร์จที่วัด ระดับไฟได้สองอันรับหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ แล้วก็ ตัวตัวชาร์จนะฮะตัวชาร์จอะแดปเตอร์ที่ รองรับการชาร์จได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ทุกพอร์ตนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ไม่ใช่พอร์ตเดียวทุกพอร์ตนะครับ ดู output ที่เขารองรับนะครับเยอะมาก นะบอกว่าเยอะมากนะครับ ชาร์จได้ทุกอย่างนะครับ ก็ขอขออภัยนะครับ total รวมมันหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะฮะ ก็คือ max อ่า max เนี่ยประมาณร้อยวัตต์นะฮะในสามพอร์ตที่เป็น Type C นะฮะ ที่ชาร์จที่เป็น MagSafe ที่วัดวัตต์ได้นะ โอเค ไปดูอันนี้ก่อนนะฮะ gadget แรกนะครับประจำปีนี้นะ ขอเอาลงก่อนมันสูงเกินไปนะฮะ ตัวนี้นะเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ มันถูพื้นได้นะฮะ อย่างแรกก็เปิดฝาลงมานะฮะ ก็จะเจอ นี่ ที่อะไรไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะเป็นที่ทำความสะอาดเช็ดนั่นเองนะฮะ แบบเหมือนขัดๆนะฮะด้ามจับนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เยอะมากเนี่ยคือมันมี อะไรที่ใส่น้ำนะครับตัวนี้มันจะถูได้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็น ตัวถูพื้นนะครับ ตัวถูพื้นให้มาสองฝั่ง อ่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ตัวถูพื้นตรงนี้เป็นปลั๊กนะครับ อ่ามาแล้วนะครับเครื่องของเรา เจอมี่ฮะ ตัวนี้เอ่อ ถ้ารุ่นอื่นเนี่ยมันจะมีสอง ก็เรียกอะไรสองลูกกลิ้งนะฮะ เอ่อซึ่งเราใช้อยู่เป็นตัวสองลูกกลิ้งแต่ไม่ใช่ของ Xiaomi เป็นเดิมมากนะฮะเดี๋ยวไว้เอามารีวิวให้ดูนะครับแต่นี่เป็นของ Xiaomi นะครับจะมีลูกกลิ้งเดียวนะครับ อันนั้นจะเป็นลูกกลิ้งทั้งร้อนเย็นนะ อันนี้ลูกกลิ้งเดียวถูแล้วก็ดูดนะครับ อ่ามันอาจจะเอาสิ่งสกปรกนะครับ เข้าไปนะฮะตรงนี้นะ ด้วยน้ำนะครับ นั้นอาจจะไม่ต้องกวาดนะขออภัยคือมันเป็นเหมือนถูแล้วก็เก็บสิ่งสกปรกไปในตัวนะฮะก็เลยไม่ต้องกวาดได้เลยนะครับถูแล้วดูดเข้าไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวประกอบกันคร่าวๆนี่ที่เสียบก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็มันมีแท่นวางนะครับนี่มีตัวกรองนะครับมันดูดด้วยแหละนะครับมันเลยต้องมีตัวกรองนะครับดูดมันก็จะเก็บสิ่งสกปรกไว้ตรงนี้นะพอรวมกับน้ำไปเลยนะมันเป็นดูดแบบพร้อมน้ำนะครับประมาณนี้อ่ะข้างในมีอะไรอีกนะฮะตัวเครื่องนะครับออกมาแล้วนี่อ่าตอนนี้ชาร์จแบบไม่ต้องไปเอ่อเสียบกับตัวเครื่องเลยวางปุ๊บชาร์จปั๊บเป็นแท่นชาร์จนะครับพร้อมระบบน้ำดีน้ำเสียนะครับล้างในตัวนะฮะก็คือล้างตัวดูดในตัวเลยนะครับมีระบบล้างเนี่ยในตัวนะครับอ่าเนี่ยเปิดออกมาปิดเลยนะครับใช้ก็วางบนนี้นะครับก็สามารถดูดแล้วก็ชาร์จไปในตัวได้นะครับเติมน้ำเองอะไรเองให้เรียบร้อยนะฮะแค่นี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะเราปิดก่อนอ่าจบนะครับ gadget นี้ไปนะครับก็เดี๋ยวไว้ติดตั้งแล้วรีวิวให้ดูทีนะฮะเดี๋ยวไว้ไปดู gadget ถัดไปอ่ะมาดู gadget ชิ้นต่อไปนะครับก็ตัวนี้นะครับสายชาร์จนะฮะที่บอกกำลังไฟนะฮะหนึ่งร้อยวัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะเสียบดูอ่ะหลังจากเสียบปลั๊กนะฮะแล้วเราก็เสียบเข้าไปทีนี้ก็เป็นอีก gadget หนึ่งนะปลั๊ก Universal ที่รองรับ Type C สามรูแล้วก็ ยู เอส บี อ่าสามนะสองรูนะฮะนี่เราลองชาร์จ iPhone นะฮะนะมันก็ขึ้นวัตต์เนี่ยค่อยๆขึ้นชาร์จอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่สิบสามวัตต์นะครับ iPhone ตัวนี้มันจะชาร์จได้สูงสุดประมาณยี่สิบเจ็ดวัตต์ก็ตัวนี้นะครับก็จะรองรับได้ถึงหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะตัวนี้นะก็จะรองรับได้ถึงหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะประมาณนี้นะครับที่จะ Type C นะฮะต่อนะครับตอนนี้ iPhone ก็เปลี่ยนเป็น Type C แล้วนะครับ Android ก็คงจะเป็น Type C หมดอยู่แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนรีวิวที่ชาร์จนะฮะอันนี้มันอาจจะยังประวัติน้อยไปหน่อยนะครับวัตต์มันก็ได้ขึ้นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้กันนะครับชาร์จหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์นะครับตัวนี้รองรับอ่า output ได้สูงสุดหนึ่งร้อยวัตต์ต่อหนึ่งช่องนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์นะฮะก็คือรองรับได้เยอะมากนะฮะตัวนี้นะฮะก็เป็นเครื่องชาร์จที่ ค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวเลยนะครับ อ่า ระยะทางที่เขาคาด เอ่อ ที่เขาบอกไว้ว่าคือประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ สายก็ไม่ควรยาวเกิน หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ มีปลั๊ก Universal นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ว่าใช้ปลั๊กไหน เปิดมานะครับ นี่ อ๋อ ขออภัย หนึ่งจุดห้า เมตร คือความยาวสายตรงนี้นะฮะ อ่า สามารถเปลี่ยนไทป์ของปลั๊กได้นะ เป็น Universal เลยนะครับ เปลี่ยนรุ่นได้นะ อ่ะ ดึงออกมานะครับ ปึ๊บออกมานะฮะ อ่ะ ก็จะเห็นอะแดปเตอร์ที่ใหญ่โตมากนะครับ มันจะมากล่องนี้เลยนะฮะ ก็คือรองรับ ยู เอส Plug นะฮะ รองรับ อ่า ยู เอส Plug อันนี้นะฮะ แล้วก็ Euro Plug นะครับ Euro Plug นะฮะ นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ยกเป็นปลั๊กจีนไม่รองรับหรอ อ่า มีสายมาให้นะครับ สาย Type C นะฮะ แล้วก็ อ๋อ สายต่อให้ปลั๊กยาวขึ้นนะครับ ใครจะพกเป็นอะแดปเตอร์อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ต่อให้มันยาวขึ้นก็ได้นะครับ แค่เลื่อนขึ้นนะ ถอดออกนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็จะสามารถใช้สายที่ยาวขึ้นได้แล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองใช้ตัวนี้ชาร์จดูนะฮะ ว่าจากที่มันขึ้นแค่สามวัตต์นะฮะ จะกลายเป็นกี่วัตต์นะครับ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ตัวนี้ชาร์จอยู่ สิบสาม วัตต์นะฮะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมาเสียบ ตัวนี้เป็น Universal นะครับ ก็เป็น gadget หนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ อ่ารองรับ สิบสาม วัตต์ทั้งหมด สาม ช่องนะฮะ อ๋อ ถ้าเกิดจะให้แรงนะ จะมีช่องด้านนี้นะ เดี๋ยวผมขอลองก่อน ว่าได้กี่วัตต์นะฮะ จำไม่ได้ อ่ะ ช่องนี้ก็จะแรง ตัวนี้เป็น Universal นะครับ ที่มีตัวอะแดปเตอร์ในตัว แปลง Type C ในตัวนะฮะ ตอนนี้ถ้าเกิดเราเอ่อเสียบช่อง Fast Charge นะฮะ iPhone จะขึ้นไป ยี่สิบหก วัตต์ละ สูงสุดของ iPhone แล้วแหละนะครับ ตัวนี้นะ หก วัตต์นะครับ ต้องเสียบช่องด้านบนนะฮะ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ สามสิบห้า วัตต์ Universal นะครับ ก็ได้มาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าก็โอเคนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ พกไปต่างต่างประเทศได้ดีมากนะ อันนี้ก็ก็พกไปต่างประเทศดีนะครับ มันก็มีเอ่อ Type C ให้สามช่องเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามัน หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ไง อันนั้น สามสิบ น่าจะ สามสิบห้า วัตต์นะครับ อ่า ขอเช็คก่อน ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ อ่ารองรับไฟปลั๊กเนี่ย สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ output ได้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์นะตัวนี้ total หกสิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าแรงอยู่นะตัวเนี้ย นะแต่นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ สองเท่า นะเดี๋ยวลองชาร์จกันดู ตัวนี้บอกวัตต์ทุกช่องด้วยนะ ตัวนี้ก็จะบอกวัตต์ทุกช่องนะครับ ตัวนี้ก็มีบอกวัตต์นะ ดูซิว่าจะตรงกันไหมนะ ตัวนี้ output ออกมาเลย ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ บอกไปแล้วนะ ตัวนี้ก็ ขึ้นมาที่ ยี่สิบหก วัตต์นะ ยี่สิบหก วัตต์นะ ยี่สิบเจ็ด วัตต์เท่ากันละนะครับ ก็ถือว่าขึ้นเร็วกว่าตัวตัวนู้นนะฮะ รวดเร็ว ครับ ก็โอเคเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็สามารถบอกวัตต์ได้ทุกช่องเลยนะครับ สามารถปิดเปิดได้นะฮะ การชาร์จแล้วก็รองรับนะครับ สายยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะฮะ ก็โอเคเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ปลั๊กด้วยก็ต้องตัวนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์พกพานะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวได้นะฮะ ต่อมานะฮะ เป็น two in one อ่า นะ charger นะฮะ มันดียังไงนะครับ ก็คือ มันสามารถที่จะ เสียบนะฮะ ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ ตั้งเป็นสามเหลี่ยมได้นะ three in one charger นะฮะ ก็สามารถตั้ง iPhone แบบนี้นะฮะ ได้นะฮะ อันนี้ไม่ดูดนะ ต้องอันนี้ถึงดูดนะ นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ก็เป็นโหมดกลางคืนได้นะครับ เป็นนาฬิกาปลุกได้นะฮะ หรือใครจะชาร์จหลายอย่างนะครับ ก็มี นะฮะ ตัวของ นาฬิกาก็ชาร์จได้นะครับ Apple Watch นะฮะ หรือจะชาร์จอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ก็ชาร์จได้นะฮะ อย่างเช่นเครื่องนี้นะฮะ ก็สามารถชาร์จไปได้ด้วยนะครับ หลายๆเครื่อง นะครับ มีแบบแม่เหล็กกับไม่แม่เหล็กนะครับ three in one นะครับ ชาร์จได้สามอย่างพร้อมกันนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูความเร็วนะครับของเขากัน กี่วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองดู อ่า MagSafe ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ อ่าเนี่ยสิบ วัตต์นะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จนาฬิกาชาร์จอุปกรณ์อื่นๆไปด้วยได้นะครับสามอย่าง ก็เป็น gadget หนึ่งนะ ที่ชอบเหมือนกันนะฮะ ต่อมานะฮะมีอะไรอีก อ่ะสายชาร์จวัดวัตต์ได้ MagSafe MagSafe ที่วัดวัตต์ได้นะฮะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ทุกอย่างนี่เอามาวัดวัตต์ได้หมดเลยนะ ก็คืออยากรู้ว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหนนะครับ เราก็ มี gadget ไว้ดูนะฮะ นี่แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอ MagSafe นะฮะ แล้วก็สายที่ยาวของเขานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเสียบอีกช่องหนึ่งดู นะ เสียบไปปึ๊บ เป็น Type C นะฮะแล้วก็มี MagSafe นะฮะแตะหลังเครื่อง นะครับ แล้วก็ชาร์จนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็ขึ้นนะครับ ตอนนี้สี่วัตต์ละนะฮะ นี่มันก็จะมีบอกวัตต์ MagSafe ด้วยนะครับ เครื่องมันก็บอกนะ น่าจะขึ้นไปตอนนี้เก้าวัตต์ละนะฮะ ไม่แน่ใจว่าชาร์จ max ที่เท่าไหร่สิบวัตต์หรือเปล่า ถ้าสิบวัตต์ก็จะเหมือนกับตัวนู้นนะครับ แค่ตัวนี้มันบอกวัตต์ได้ ก็ประมาณสิบวัตต์นะครับแล้วนะครับ เก้าจุดห้า เก้าจุดหก เก้าจุดเก้า อ่ะสิบวัตต์ละนะฮะ อ่ะประมาณสิบวัตต์นะครับตัวนี้ อ่ะ iPhone อาจจะ max ที่สิบวัตต์นะครับ หรือสิบห้าวัตต์นี่ผมไม่แน่ใจแต่ตัวนี้มันจะ max ที่สิบวัตต์นะครับแต่อ่ะเหลือนี่อ่ะ ตัวนี้เป็นอ่า ตัว ลมขึ้นเอ่อเขาเรียกพัดลมที่ขนาดเล็กนะครับกระทัดรัดแล้วก็ ดูดฝุ่นได้อะไรได้นะครับได้หลายอย่างนะ เดี๋ยวเราแกะดูกันก็เจอคู่มือนะครับแต่เราไม่ใช้หรอกพัดลมใครใช้คู่มือกัน อ่ะนี่ออกมานะฮะ ก็ สามารถเปิดได้นะฮะ นี่มันเป็นพัดลมขนาดเล็กแต่ว่าเนี่ย ลมแรงมากนะครับตัวนี้ อ่า สามารถเร่งได้แบบโอ้โหเทอร์โบเนี่ยให้ดูลมมันแรงแค่ไหน อ่า คือแรงมากนะครับ ผมยุ่งเลยนะฮะหรือใช้เป่าผมก็ได้นะน่าจะแห้งอยู่นะฮะ ตัวนี้โอ้โห สุดยอด ลมอย่างโหดนะฮะตัวเล็กแต่ลมอย่างโหดเลย อืมโหดมากนะฮะตัวนี้ คือแบบโหมดแรงสุดนี่แรงจริงนะฮะแรงจริงเลยจริงนะฮะพัดลมเป็นอ่าเป็นเหล็กนะฮะเหล็กหรืออลูมิเนียมอลูมิเนียมขออภัย อ่าหลักการทำงานน่าจะคล้ายกับตัวของ เอ่อเจ็ตนะครับเครื่องเจ็ตของเครื่องบินนะครับดูดด้านหลังนะอัดอากาศแล้วก็เป่าออกไป นะครับ มีพัดลมอยู่ด้านหน้า ไอ้ด้านหลังนะฮะแล้วก็ด้านหน้านะครับ อ๋อพัดลมด้านหลังนะฮะอัดอากาศแล้วก็ปล่อยออกมานะครับ แรงมากนะฮะบอกเลยแรงมาก ตัวเล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้มันก็เป็นพัดลมบาย เหมยเจียนะครับเสี่ยวมี่นะนะครับ พัดลมมี่นั่นแหละนะฮะ แต่ผลิตโดยกิกะนะฮะ รับรองโดยมี่อ่ะ อุปกรณ์เสริมเขานะฮะ ถ้าใครซื้ออุปกรณ์เสริมมามันก็ จะมีที่ดูดฝุ่นมินิมาด้วยนะครับ เราก็ขันเข้าไปนะฮะมีสองฝั่งนะ ฝั่งดูดก็คือฝั่งนี้นะฮะเราขันตรงนี้ก็จะเป็นดูดนะฮะ แล้วก็ สามารถดูดพวก เอ่อคีย์บงคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถทำได้นะ อืม นี่หัวดูดนะครับ โอ้ก็แรงอยู่นะ นี่นะนะ ก็แรงอยู่ไม่ธรรมดานะฮะ ใส่หัวดูดแล้วก็ใส่ ตัวแปรงปัดได้นะครับ ก็ทำสะอาดคีย์บงคีย์บอร์ดได้นะครับ แรงมากนะฮะ อ่าอันนี้ก็คืออีกความสามารถหนึ่งนะครับ ผมว่าถ้าจะใช้ดูดกระเป๋าไอ้ดูดไอ้พวกสุญญากาศได้ด้วยแหละนะฮะมัน พกพาง่ายนะฮะ แรงมากนะครับโอ้โหแบบสบายเย็น อุ้ยปิว นะฮะ คือเย็นมากนะครับน่าจะขันอุปกรณ์อื่นได้อีกนะฮะ ทั้งเป่าทั้งดูดนะครับสามารถขันอุปกรณ์เสริมได้ เพิ่มตัวชาร์จเป็น Type C นะครับแรงมากนะ อ่ะแล้วมันมีการพวกนิ้วเข้าไปไม่ได้ด้วยนะฮะ ก็สำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ ไม่ไม่โดนมือนะฮะ แล้วก็เย็นเย็นมากนะฮะ อุปกรณ์เขาก็ มีแถมมาให้ในกล่องอีกนะฮะดูกันว่าแถมอะไรมาอีก น่าจะเป็นที่สายชาร์จเฉยๆแหละนะครับ อ่ะเป็นสายชาร์จนะฮะ อ่ามีหัว หัวอีกอันหนึ่งก็คือหัวเป่าลมนะฮะ อ่าใครที่มีลูกนะฮะเล็กเด็กแดงนะครับก็ต้องเป่าลม อ่าเล่นน้ำนะฮะก็ มีตัวหัวแปรงเป่าลมนะฮะ ไว้สำหรับเป่าพวก อุปกรณ์ เอ่อทั้งหลายนะฮะนี่ เป่าได้แรงมากนะฮะ ก็คือแรงเลยนะฮะ อืม ห่วงยงห่วงยางนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเต็มแน่นอน นะนี่ ก็บางอันก็เป็นจุกใหญ่นะฮะก็ใช้จุกใหญ่ได้ นะอุปกรณ์ครบนะฮะมีทั้งจุกใหญ่จุกเล็กนะฮะในการเป่าลม หรือจะใช้ ฐานอีกฝั่งนึงนะเป็นตัวดูดได้นะครับเป็นตัวดูดพวก สุญญากาศก็ได้นะครับ อ่าโอเคเป็นแกดเจิตที่ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าไอ้ที่ตัว สายนะครับ ที่บอก สองร้อยห้าสิบ วัตต์ที่โฆษณา TikTok นะ คุณภาพยังไม่ดีเท่านี้นะ ผมว่าพวกของที่มีรับรองพวก แบรนด์จะดีกว่านะฮะ อ่าแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ ของเขาก็พอใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวไว้เราได้มาจะมา test ดูนะฮะ เราก็มีเครื่อง test นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง test วัดวัตต์นะครับ หรือจะใช้ พวกนี้ก็ได้นะครับ วัดวัตต์ได้ว่ามันได้กี่วัตต์จริงๆนะฮะ อ่ะตัวต่อมาครับ ตัวนี้แพงอยู่นะครับ อ่าจาก ตัวนี้นะจาก Cuktech นะครับ Cuktech ตัวนี้นะ ราคาเอาเรื่องนะครับ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ นะครับ ขึ้นเครื่องบินได้นะฮะ รองรับ สองพันหนึ่งร้อย เอ่อ สองร้อยสิบ วัตต์นะครับ แรงกว่าตัวนี้อีก นะฮะ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราแกะดูกัน อ่า ตัวนี้เป็น power bank นะฮะ ที่ราคาหลักพัน เอ้ย ราคาหลักสอง สองสามพันนะฮะ น่าจะ สองพัน กว่าบาทนะฮะ ตัวนี้นะ เป็น power bank ที่แพงที่สุดในชีวิตแล้วแหละที่ซื้อนะฮะ อ่า คือแบบมันใหญ่มากนะครับ นี่ มันแบบดูมาตรฐานมาก เออ ก็เรียกว่าใหญ่แหละ <laughs> อ่ะ ตัวนี้นะครับ ก็รองรับตัว Type C สองหัวนะครับ ยู เอส บี หนึ่งหัวนะฮะ เดี๋ยวผมเอาสายวัดวัตต์มาใช้ เดี๋ยวผมว่าผมต้องเทสตัวที่มันวัตต์แรงๆมา ลองทีหนึ่งนะฮะ ตัวนี้อาจจะไม่มีตัววัตต์แรง เดี๋ยวผมลองโน้ตบุ๊กดีกว่าไหม อ่า ลองชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ นี่เป็นโน้ตบุ๊กหัวเว่ย นะครับ ตัวนี้นะ ที่ อ่ารองรับการชาร์จน่าจะหลายวัตต์อยู่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองชาร์จก่อน จากเครื่องชาร์จตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวนี้รองรับการชาร์จ Type C เหมือนกัน นะครับ มาตรฐาน Type C นะ เราใช้ตัววัดวัตต์ชาร์จดู อ่ะ ตอนนี้นะครับ ขึ้นมาที่ หกสิบ วัตต์นะฮะ นี่ต่อการชาร์จนะครับ ก็คือ ถ้ามือถือก็สบายๆ หกสิบ วัตต์นะครับ เหลือๆเลย นะ ถือว่าโอเคนี่ มันก็ขึ้น หกสิบ วัตต์นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปใช้ตัว นี่ power bank ที่แพงที่สุดนะครับ ที่เคยซื้อมานะครับ เปิดมาอย่างสวยอย่างเท่ เนี่ย หน้าจอเขาเท่มากนะฮะ ตัวนี้ข้างในเนี่ยจะเห็นแบตข้างในด้วยนะ อ่า แล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์ แบต แล้วก็ ตัวนี้นะ หกสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราลองชาร์จด้วยตัวนี้กัน output หนึ่งนะฮะ ตัวนี้เขาก็จะบอกว่า ตัวที่แรงสุดของเขานะ ก็จะเป็น output ตัวหนึ่งนี่แหละนะฮะ แรงสุดนะครับกี่วัตต์อ่าตัวนี้นะฮะ ก็จะรองรับ ตัว ยี่สิบ โวลต์นะฮะ ถ้าเกิดใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะขึ้นว่า ยี่สิบ โวลต์นะฮะ ตัวนี้อ่ะโฟกัสไหม นี่ชาร์จยังสวยอ่ะ ไม่ธรรมดา ตอนนี้ สี่สิบเอ็ด วัตต์แล้วนะครับ ให้ดูที่ตรงนี้ก็ได้ อ่า สรุปอยู่ที่ สี่สิบสอง วัตต์นะครับ ตัวนี้ ชาร์จสวยๆเลยนะฮะ นี่ สองวัตต์นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ตัวนี้ได้มาที่ หกสิบ วัตต์นะฮะ อ่ะ ด้วยสายชาร์จที่วัดวัตต์ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายนะฮะ มีอีกสายตัวหนึ่งมาลองนะครับ ตัวนี้สายเปลือยนะครับ โชว์ โชว์เคสนะครับ เป็นสายแบน สายแบนข้อดีของเขาก็คือไม่ค่อยพันกันนะครับ นี่สายแบนเหมาะกับการเล่นเกมมากนะครับ เป็นหัวทอง นะฮะ เนี่ยนะครับ อ่า เป็นหัว เอ่อ ใสนะฮะ แล้วมันแปะหลังมือถือก็คือแบบ มันจะไม่รบกวนการที่จะเวลาเล่นเกมนะ แบบสายยื่นสายยาวอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยมันก็จะเรียบเนียนอย่างเงี้ยกระตูดมือถือนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมลอง ตอนนี้มัน เอ่อ ได้สูงสุดตัวนี้ สี่สิบสอง วัตต์นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผม ลองชาร์จตัวนี้นะฮะก็ไหลเสียบเลยดูสิ ไงเป็นกันนะฮะ อ่ะ ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็น in แทน นะครับ จาก out นะฮะ อ่ะ เห็นไหม นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น in แทน แล้วก็พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะฮะ เป็น ยี่สิบ โวลต์ สาม แอมป์นะ หกสิบ วัตต์ นะฮะ ก็เป็นชาร์จกลับมานะฮะ สามารถเสียบได้ทั้งสองรูนะ มันมีสีฟ้ากับสี เหลืองนะฮะ อ่า ถ้าเสียบสี ฟ้าเนี่ยมันขึ้นได้ถึง เก้าสิบสอง วัตต์เลย นะครับ คือ ชาร์จเนี่ย สเปคสายนะครับ ร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้ขึ้นถึง เก้าสิบสาม วัตต์เลยนะ นี่นะฮะ นี่สายตรงนี้ก็ขึ้น ร้อย วัตต์เลยนะครับ ร้อยหนึ่ง วัตต์เลยนะฮะ ก็ถือว่าเต็มสเปคสายเลยนะ ถ้าใครอยากลอง test นะครับ ลองเอามาชาร์จนี่ได้นะ power bank นี้รองรับชาร์จเข้าเนี่ย เก้าสิบสอง วัตต์ เร็วมากนะครับ งั้น สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเต็มก็ไม่นานเลยนะครับ เพราะว่าชาร์จทีเก้าสิบวัตต์ร้อยวัตต์ กันไปเลยนะฮะ ตัวนี้ งั้นตัวนี้สเปคร้อยวัตต์ก็ทำได้จริงนะฮะ วัดวัตต์ได้จริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสายชาร์จกันบ้าง อันนี้สายนี้รู้แล้วได้ร้อยวัตต์แน่ๆนะฮะ ลองแล้วนะฮะ อ่ะ มาสายนี้บ้าง อึ๊บ ไม่ต้องลองแล้วมือถือมือถือนะครับ ลองที่ไปเลยนะร้อยวัตต์ก็คือร้อยวัตต์นะ ก็จะชาร์จเข้ามา อ่ะ อันนี้ก็ขึ้น อ่า เก้าสิบสามวัตต์นะฮะ สเปคก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ เก้าสิบสามวัตต์ เดี๋ยวปุ๊บขึ้นปั๊บนะฮะ อันนั้นจะได้วัตต์สูงกว่านิดนึงนะ ถ้า ถ้าตัวสาย สายตัวนี้นะครับ สายตัววัดวัตต์นะครับ ได้วัตต์สูงกว่านิดนึง ถ้าตัวนี้ เก้าสิบสาม วัตต์ถือว่าผมว่าพอแล้วแหละนะครับ แรง นะ ว่าใช้ได้เลยนะฮะ ชาร์จ เก้าสิบสาม เข้า เก้าสิบสาม นะครับ ก็ตรงกันนะฮะ ถือว่าเป๊ะอยู่นะฮะ ก็ถือว่ามันวัดวัตต์ได้จริงนะครับ เพราะอุปกรณ์สองอันตรงกันเนี่ย ถือว่าแน่นอนนะครับ อ่ะ ก็ ปล่อยชาร์จไปก็ได้นะครับ ในนี้แบตเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนแรก ยี่สิบห้า นะ เต็มเร็วมาก นะครับ ปล่อยชาร์จไปได้ นะ โอเค หมดแล้วนะครับ gadget เราประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใครชอบอันไหนนะ ก็ inbox มาก็ได้นะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวส่ง เขาเรียกอะไรลายแทงให้นะฮะ หรืออาจจะเดี๋ยวใส่ลายแทงไว้ใต้ลิงก์ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน วันนี้ก็ฝากไว้นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามเรานะครับ มี gadget มีอะไรล้ำๆนะ เครื่องขุด Bitcoin เดี๋ยวอัปเดตกันรัวๆนะครับ ปีนี้นะครับ เดี๋ยวลุยงานเต็มที่นะครับ ขออภัยนะครับ ปีใหม่ พักผ่อนนิดนึงนะฮะ วันนี้จะมากลับมาลุยเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้เรานี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อีกครั้งครับ สวัสดีครับ